สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact วันนี้จะมาอยู่กันใน part ที่ 19 แล้ว วันนี้ผมจะมาเริ่มทำ quest เมืองหิน quest แรกเลยละกัน ซึ่งที่ผมที่จะทำเนี่ย ผมอยาก craft เรซินเก็บไว้ใช้อะผม craft ไม่ได้อะเนี่ยเลขาธิการ คือผมต้องทำให้เขาเชื่อใจผมก่อน ผมถึงจะ craft เรซินได้ ผมก็เลยมาเริ่มทำ quest อัญเชิญเซียนเลยละกัน เขาให้ไปที่เมืองหินถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาจะให้คุยกับ NPC ทั้ง 3 คน NPC ตัวแรกชื่อโบไรเหรอ
君たちも七星聖戦儀式を見たいのかい？
พวกเธอเองก็มาอยากชมพิธีเจ็ดดาราอัญเชิญเซียนอย่างนั้นเหรอ
私もさ。ここの誰もが儀式だからね。
เหมือนกันเลยทุกคนก็เป็นอย่างนั้นแหละ
商人として
ในฐานะที่เป็นนักธุรกิจแล้วก็
リーウェの最も重要な祭
จะไม่สนใจในการทำกิจกรรมธุรกิจที่สำคัญที่สุดของรียูได้ยังไงกันล่ะ
関心を持たないわけにはいかない。昨年の神託にあった17のお言葉は
คำทำนายทั้ง 17ของปีที่แล้วอ่ะสร้างอิทธิพลต่อตลาดไปไม่น้อยเลยนะ
市場に大きな影響を与えたんだ。それに今年に入ってからずっと
ซ้ำยังปีนี้ยังมีกระแสมาตลอดว่าท่านหญิงหนิงกวน
天地の行幸様が動くという噂も耳にするしね。
มีการเคลื่อนไหวอย่างลับๆด้วย
神の目の持ち主が
เธออยากจะแยกหินที่สร้างขึ้นโดย
元素の力で作った岩石、
ใช้เหล่าที่มี vision ธาตุหินออกมาจากคำจำกัดความภาษีของแร่เหรอ
彼女は刑務場の鉱石
かなり専門的な話だな。
นั่นมันเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายที่แบบสุดๆไปเลยนี่นะ
はは、
ก่อนนะ
神託と市場に関心を持つ人々が多いのも、
เหล่าผู้คนที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับการทำนายของเทพเจ้าของการตลาดในเวลานี้นะถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเมืองเศรษฐกิจแห่งนี้ละกัน
この貿易港の岩王帝君はね、
แต่เดิมแล้วราชาหินเป็นเทพเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในบรรดาเทพทั้งเจ็ด
七神の中で最も古い諸柱。その先を見据える目を
พวกเราเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ของท่านเสมอ
我々はいつもしておく。それに
รีบทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำทำนายในปีนี้
今年の神託を1秒でも早く知れれば、
ไม่แน่อาจจะเป็นการฉกฉวยโอกาสได้อย่าง
他の人よりも早く儲けることができるかもしれないからね。
ที่จะรวยได้เร็วกว่าคนอื่นก็ได้นะ ผมรำคาญตัวจีอะขอกดแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอ้ตอนนี้ขึ้นไหมไม่ขึ้นนะ ได้แผ่มั่นใจมาเม็ดหนึ่งเหรอ กูให้หวัดดี
やあ君たち、
พวกเธอเองก็เป็นชาวต่างชาติที่อยากจะดูวิธีดาราอัญเชิญเซียนสินะ
七星聖戦儀式を見るために他国から来たのかな。熱心だね。
มีชีวิตชีวาจังเลยนะ จะว่าไปฉันน่ะเคยอยู่ที่รียุยอ่ะ
そういえばこのリーユエに数十年も暮らしてるのに、
มาเป็นไม่รู้กี่สิบปีแล้วอ่ะแต่ก็ไม่เคยไปดูสักครั้งเลย
私は一度も見に行ったことないよ。これが
ก็เหมือนกับคำว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ให้คนในท้องถิ่นน่ะไม่ได้ไปสินะ
地元だからこそ行かない名所というやつか。それはさておき、
แต่ยังไงก็ขอให้พวกเธอเนี่ยสนุกกับการเดินทางนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รียุย
君たちの旅路に幸があらんことを祈ってるよ。リーユへようこそ。
เจ้าไม่คนหนึ่งครับผม
七星迎戦儀式ね。
พิธีอัญเชิญดาราทั้งเจ็ดเหรอ
確かに言われてみれば、今日だったかしら。
จริงๆด้วยก็ลืมไปเลยเนี่ยรู้สึกว่าจะจัดวันนี้ใช่ไหม
岩王帝君は毎年神託を下し、
ราชาหินเนี่ยให้คำทำนายในทุกปีเพื่อจะเป็นแนวทางในการบริหารรีวิวในปีนั้นๆปีที่แล้วเนี่ยคนที่ให้คำทำนายก็คือ
この先一年のリーウェの経営方針を導いてくださるの。去年神託を迎えたのは確か、リーウェ七星のユ
ยูเฮงแห่งรียุย ยูเฮงคือใครอ่ะ อันนั้นฉันรู้ด
オイラも知ってるぞ。
ี
モンドが自由の都であるように、
ก็เหมือนกับการที่มอนสักเป็นดินแดนแห่งอิสรภาพ
リーウェは
ส่วนรียุยน่ะก็เป็นดินแดนแห่งพันธสัญญาที่สนับสนุนธุรกิจการค้าใช่ไหมล่ะ
契約の国で商業と貿易を7つの勢力を代表する
รียุยก็คือเหล่านักธุรกิจ
7人の商人、
ผู้ทรงอิทธิพลทั้งเจ็ด
リーユ七星は
กุมบังเหียนของธุรกิจ
この国の実質的な権利者だぞ。
การค้าทั้งเจ็ดรูปแบบอยู่หรือก็คือกลุ่มบุคคลที่มีการควบคุมประเทศนี้อย่างแท้จริงแล้วนะ
あら、
อ่า
他国の人はいつもそう言うのよね。
เหล่าคนต่างชาติมันจะพูดอย่างนี้สินะ
私たちにとってリーウェの真の管理者は
แต่ผู้ที่ควบคุมรียุยที่แท้จริงแล้วอ่ะต้องเป็นท่านราชาแห่งหินเท่านั้นแหละ
岩王帝君。七星は人間、帝君は神様。
คิวซิงอ่ะก็คือมนุษย์ ราชาเทพเจ้าแม้แต่เทพแห่งอิสรภาพ
どんなに自由の神様がいなくて、私たちの
จะไม่อยู่ที่มอนสตาร์อ่ะแต่ว่าเทพเจ้าของเราอ่ะ
ちゃんと神様が存在するの。
ยังจะคงอยู่กับเราตลอดไปจากนี้และตลอดไป
口で説明するのは難しいわね。
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นหรอกนะถ้าเกิดพวกเธออยู่ที่รียุยนี่ไปสักพักอ่ะน่าจะรู้สึกได้
あなたたちがリーウェ城にいれば、おのずと分かってくるはずよ。神のいない城を離れた次は、
ในเมื่อที่เพิ่งออกมาจากเมืองที่มีเทพเจ้าไม่อยู่แล้วก็
私たちの神と共にある歴史を体験するといいわ。
งั้นเรามารับรู้ถึงประวัติศาสตร์การอยู่ร่วมกับเทพเจ้ากันหน่อยละกัน
おう。
โอเค
じゃあ早速、
งั้นเริ่มผจญภัย
七星迎戦儀式を見に行ってくる。
พิธีเจ็ดดาราอัญเชิญเสียก่อนเลยละกัน
いい選択ね。
เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวนะพวกเธอเนี่ย
なら、月景台に行くといいわ。
ลองไปที่
高いところを目指すのよ。
ทวิงเทอรัสมุ่งหน้าไปที่ส่วนสูงกันเถอะ แต่จริงๆอ่ะเทพลมอ่ะก็อยู่นะ อยู่แต่ร้านบาร์ไอ้ ร้านเหล้าของดีลุกอะนะ เขาให้ไปที่ จุดสูงสุด ถ้าอย่างนั้น เราต้องปีนสินะ แต่ว่าผมไม่มีเป็นตีเนี่ยสิ จัดทีมแป๊บ มาแล้ว สายลมของเวนติ จงนำพาไปสู่จุดสูงสุดของ เมืองรียุยแห่งนี้ กระโดด อุ้ยเก็บไปก่อนเลย พวกดอกไม้ระหว่างทางเนี่ย ว่าเราไม่ค่อยได้เก็บแล้วนะ เขาบอกว่าไอ้ไปทางนี้สินะ
迎戦儀式の日に願い事をすると叶うって聞いたぞ。
ได้ยินว่าทุกๆปีจะมีคำอธิษฐานในวันแห่งการอัญเชิญเซียนนี่นา
試してみたらどうだ？
อิชิไปลองดูไหมล่ะ เฮ้ยผู้คน นั่นเหรอ
七星芸仙の場において、この先は立ち入り禁止だ。
หยุดก่อนคิวซิ่งเนี่ยกำลังอัญเชิญเซียนอยู่ ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะ ถอยไปห้ามผ่านแถวนี้นะ ชี้
人望。
ขี้งกจังเลย ทำไม แย่จัง เดินอ้อมก็ได้
走るより飛ぶ方が早いよ。やあ、
อ๋อเธอก็มาเพื่อ
君も戦気に触れに来たのかい？
อาบลมหายใจของเซียนเหมือนกันงั้นเหรอ เธอเนี่ยรู้จริงเลย
お嬢さん分かっとるね。
รู้ดีจริงๆเลยนะสาวน้อย
この日に願い事をすると、
ถ้าหมายที่ฐานในวันนี้แล้วก็ราชาและเหล่าเซียนอ่ะต้องให้พรและคุ้มครองกับเธออย่างแน่นอน
帝君と仙人たちの加護を得られるんだ。こっちはもう返事は済んだから、
ฉันเนี่ยอธิษฐานเรียบร้อยแล้วล่ะ
ここは君に譲ろう。
นี่ยกให้พวกเธอต่อเลยละกัน
ありがとう。
ขอบคุณมากๆเลยนะ หวังว่าจะหาพี่ชายเจอเร็วๆละกันนะ มีแสงด้วยแฮะ จุดสุดท้าย จุดนี้สินะ
よいしょ。
リーユエは初めてかい？
พวกเธอเนี่ยมารีวิวเป็นครั้งแรกงั้นเหรอ
実は私も初めて七星芸仙儀式を見に来た。
ความจริงที่เนี่ย ก็เป็นครั้งแรกของฉันนะที่มาดูพิธีเจ็ดดาราอัญเชิญเซียนเหมือนกันนะ
ほら、あれがリーユエ
ดูสิ คนคนนั้นอ่ะคือแทนซุยหนึ่งใน
七星の行幸さん。
รียุย คิวซิงท่านหญิงนิงกวนยังไงล่ะ
リーユエを管理する者に
เฉพาะผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่ปกครองรียุยเท่านั้น
ゲーセン儀式を仕切る資格が与えられる。
ถึงจะเป็นเจ้าภาพพิธีอัญเชิญเซียนได้
そうだ、知ってるかい？
จริงสิ เธอรู้ไหมเหล่าเซียนของรียุยอ่ะส่วนใหญ่จะเป็น
リーユエの仙人たちの多くは獣の形をしていてね。岩王帝君自身も
ลักษณะเป็นสัตว์นะ ได้ยินแม้แต่ราชาหินเองก็ในพิธีกรรมอย่างเงี้ยก็จะปรากฏ
このような儀式の場では半分麒麟、
ตัวในรูปของท่านเซียนมีรูปร่างเป็นครึ่งม้าครึ่งมังกร
半分竜の姿を見せるらしい。ああ、
อ่า
願い事の邪魔をしたら悪い。
ไม่รบกวนเวลาอธิษฐานของเธอแล้วนะ มามามา
さあ、
นี่ยกให้เธอต่อเลยละกัน
この場所は君に譲るよ。
ขอบคุณครับ หวังว่าจะได้เบาะแสอะไรจากท่านเทพหินนั่นบ้างแล้วนะ
願い事もしたし、
เอาล่ะ ในเมื่ออธิษฐานเสร็จแล้ว
あとはここで
งั้นพวกเราเนี่ยมารอเริ่มพิธีเริ่มกันเลยนะ
儀式が始まるのを待つか。
แต่ไม่รู้ว่า
行幸様の準備は
ท่านหญิงหนิงกัวเนี่ยต้องใช้เวลาเตรียมตัวเท่าไหร่กันนะ
あとどれくらい必要なんだろうな。
ดูสิ
走るより飛ぶ方が早いよ。
うわ、人がたくさんいるぞ。もう少し前に行こう。後ろにいたら何も見えない
時は満ちた。帝君が殺害された。この場を封鎖しろ。
นี่มันเรื่องอะไรกันนะ
今
เธอคนนั้นน่ะบอกว่าราชาถูกลอบปลงพระชนอย่างนั้นเหรอ
まさか
อย่าบอกนะว่าเทพแห่งหินน่ะตายแล้ว อะ
あれって
นั่นมันกองทหารนี่นา ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยกำลังสงสัยคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุมากเกินไป
現場近くにいた怪しいやつを取り調べしてるみたいだ。
น่ากลัวเป็นบ้าเลยอ่ะมีฆาตกรอยู่ในหมู่เราแบบเนี้ย
怖いな。近くにいるなんて。あれ、
จะว่าไปแล้ว
オイラたち
พวกเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนน่าสงสัยที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนี่นา
その現場怪しい者にならないか？
แต่
どこ行くんだ？
เธอจะไปไหนอ่ะ เทพเจ้าอ่ะอาจจะเป็นศัตรูที่เราเจอตอนที่มาโลกนี้ก็ได้นะ หรือ จะโดนพวกนี้จับไม่ได้ นี่การจับกุมของกองทหาร
外にも兵士がたくさんいるぞ。
ไหนถ้าเกิดเราเดินให้ทหารเห็นน่ะ
お前の言う通りだ。
สวัสดีทหาร
お前の身分は変わってるから
จะส่งเชิญพิเศษนะ
犯人じゃないけど。
เดมอนพูดอะไรอ่ะขอโทษ ไอ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ผมไม่เห็นหรอกถ้าเราวิ่งอย่างเงี้ย เฮ้ยเขาเห็นดิเขาเห็นปะไม่เห็นหรอก เป็นไงสุดยอด
あ。
逃がすか。お嬢ちゃん、動かないで。こっちだ、急げ。ついてきて。
วิ่งจนเหนื่อยเลยอ่ะ ฉันน่ะเหนื่อยกว่าเธออีกนะไพมอน เวทมนต์ลอยตัวมันใช้กล้ามเนื้อตรงไหนกันไพมอน เองจะเหนื่อยไม่ได้นะเองลอยอ่ะ
思いやりが足りないぞ。
ใจร้ายใจดำไม่รู้หรอว่าเวทมนต์เนี่ยลอยตัวมันเหนื่อยมากขนาดไหน
疲れて。
เดี๋ยวเซ่
あ、そうだ。お前、
หนุ่มน้อยพวกนี้คือใครอ่ะเธอเป็นใครกัน
タルタリアだ。講師と呼んでくれていいよ。
พวกเธอเนี่ยจะเรียกฉันว่าชิลก็ได้นะ
うわ、オイラたちを助けたからって
เอ๊ะ ที่แปลว่าเจ้าชายหรือเปล่า
見下してないか？
ขอบคุณที่มาช่วยนะ อย่าให้ไปเป็นค่ารับใช้ตอบแทนใช่ไหมล่ะ
<laughs> そんなつもりはないさ。
มันก็แค่ชื่อนะ
名前というものはただの記号だからね。
ฉันเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นหรอก
例えば君たちはモンドで淑女に会ったね。
ว่าแต่พวกเธอเนี่ยอยู่ที่มอนสตักอ่ะน่าจะเคยเจอกับซิกโนราใช่ไหมล่ะ ซิกโนราอย่างนั้นเหรอที่เตะเวนตีสินะ
淑女、
ซิกโนราซิล
講師。お前、
อย่าบอกนะว่าเธอก็คือพวกบริหารของฟาตุยนั่นน่ะ
ファデュイの執行
ああ、
อ่าอย่าตกใจไปสิ
そう怖い顔しないで。
ฉันเนี่ยไม่ได้มาทะเลาะกับพวกเธอหรอกนะ
別に喧嘩を売りに来たわけじゃないから。どうやら淑女は
ซิกโนราทำเรื่องไม่ดีกับพวกเธอไว้มากเลยใช่ไหมล่ะ
君たちに悪い印象を与えたようだね。
ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
うん、
ฉันก็ไม่ได้ชอบเธอเท่าไหร่หรอกนะ
あの女のことは俺も好きじゃないんだよ。ひとまず、
เอาละ
あの女がしたことは一旦忘れてくれ。
ลืมเรื่องผู้หญิงคนนั้นไปก่อนเถอะ ฉันมาที่เนี่ยเพื่อช่วยเธอแล้วนะ
俺は君たちを助けに来たんだよ。
ช่วยเหรอ
そうだよ、
ใช่แล้ว
助けに。
ช่วย
俺は悪いやつじゃな、
ฉันอะไม่ใช่คนเลว
いや、
จะเลวก็ได้แหละนะ
まあ悪いやつか。
แต่ว่าฉันเนี่ยไม่ได้เดินทางมาที่เนี่ยเพื่อมาหาเรื่องพวกเธอหรอก
<laughs> とにかく君たちと喧嘩したいわけじゃない。
ยังไงซะก็ช่วยหยุดความคิดที่ว่าฉันจะอัดหมอนั่นน่ะให้ลงไปกองเดี๋ยวนี้แหละ
とりあえずこいつを倒すなんて考えは一旦置いておいてくれね。
ได้ไหม เออ คำพูดนี้มันของซิกโนราหรือเปล่า อัดเวนตีให้ลงไปกองเนี่ยเอ้ย
<laughs> サンキューな、騎士さん。
ฮ่าฮ่า ขอบคุณนะสำหรับความกรุณาของเธอเนี่ย คุณอัศวินอิชิ
君。
のモンドでの活躍は聞いたよ。
ฉันได้ยินเรื่องราวของพวกเธอมาที่มอสักนะ
だからさっきの儀式中、君のことを少し観察させてもらった。
เพราะพิธีกรรมเมื่อกี้ก็เลย แอบเป็นพวกสังเกตพวกเธออยู่นิดหน่อย
だからこそ君に怪しい動きはなかったと知っている。
และฉันก็รู้ดีว่าเธอเนี่ยไม่ได้ทำอะไรน่าสงสัยหรอกนะ
神を殺した犯人は別にいるだろう。
คิดว่าคนที่ลอบสังหารท่านเทพอ่ะต้องเป็นคนอื่นแน่นอน
けど
แต่น่าเสียดายนะ
嘆かわしいかな。
ที่แม้ฟาตุยเนี่ยจะมีฐานะถึง
ファデュイはスネージナヤの使者だ。
ราชทูตของสลาฮยาเนี่ย
こんな大きな事件に対して俺の証言は信じてもらえないだろうね。
จะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแบบนี้แล้วก็คงยากที่จะได้รับความเชื่อถือแล้วนะ
リーウェを統治する七星はいつだって俺たちを疑惑の眼差しで見てくる。
คิวซิ่งเนี่ยคอยปกครองรียุยอ่ะก็มักจะมีข้อสงสัยกับพวกเราอยู่ตลอดเวลา
それはファデュイのせいだと思うけど。
ฉันคิดว่าพวกเนี้ยน่าจะเป็นความผิดของฟาตุยนะ
<laughs> それは否定した方がいいのかな。
ก็นะมันก็ปฏิเสธไปมันก็เปล่าประโยชน์สินะเนี่ย
まあいいさ。
ช่างเถอะ
知らない人と距離を置くのは賢明な判断だ。
การรักษาระยะห่างกับคนแปลกหน้าถือว่าเป็นเรื่องดี ยังไงซะ
俺も
ฉันก็ชินกับสายตาที่หวาดระแวงแบบนั้นแล้วล่ะ
警戒されるのには慣れている。しかしこの状況から犯人の疑いを晴らしたいのなら、
แต่ว่าตอนเนี้ย ถ้าอยากจะลบล้างข้อกล่าวหาที่เป็นฆาตกรแล้วก็
君には北国銀行まで来てもらう必要。
พวกเธอเนี่ยต้องไปที่ธนาคารดินแดนเหนือก่อนนะ
それに
พวกเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้
リーウェイには壁に耳ありということわざがあるからね。
สุภาษิตของโบราณที่ยุย มีกล่าวไว้ว่ากำแพงมีหูด้วยนะ เราว่ากำแพงไม่ได้มีหู แต่มีคนแอบฟังต่างหากนะ ความสำเร็จก็สำเร็จเฉยเลย รับก่อนสิ สิ่งมหัศจรรย์บนโลก ต่างที่ต่างถิ่นเพียงลำพัง อ่าฮะ สิ่งมหัศจรรย์ปลดล็อกเยอะเลยอะหลังจากทำเนื้อเรื่อง ธนาคารเหนือผมจำได้ มันจะอยู่แถวนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ซื้อหรือไม่ซื้อผมไม่สน ไม่อยู่แล้วครับ นี่มันจะอยู่สะพานข้างหน้านี้ ซึ่ง เวนติ บินไป เฮ้ย ไอ้ย่า เกือบไปแล้วไหมล่ะครับ เพราะผมวิ่งจนลืมสินะ
北国銀行。
ธนาคารเหรอ
そう、
ถูกต้องแล้วล่ะ
ここはスネージナヤがリーウェに開設した銀行だ。
มันก็คือธนาคารของทางสนาฮยาเนี่ยเปิดขึ้นในรียูแล้วนะ
リーウェはテイワットで
ถึงแม้ว่ารียูจะเป็นศูนย์กลางธุรกิจการค้าที่สำคัญที่สุดในทาวัต
最も盛んな商業の中心地だけど、うちの国にもお金はたんまりとあるからね。
แต่ว่าประเทศของพวกเราน่ะ ร่ำรวยมากๆเลยแหละ
まあ、
ใช่เลย
貧乏な国だったら
ประเทศที่ยากจนน่ะ ไม่มีทางที่สามารถ
上から目線の偉そうな外交官を
เลี้ยงเหล่าราชทูตที่ชอบไปหาเรื่องกองอัศวินของฟาวเนียส
赤の騎士団に派遣する余裕なんてないだろうしな。
ได้อย่างนี้หรอกนะ
<laughs> はい、
มาสิ
これを君に。
ฉันให้ไอ้นี่กับเธอนะ
これは？
นี่คือ
さてね、
ใครจะรู้ล่ะ
時としてお金で物は買えても名前は買えない。
บางครั้งก็ เป็นเงินที่สามารถซื้อสิ่งของได้ แต่กลับกันก็ซื้อชื่อเสียงไม่ได้นะ
簡単に言うと、これは目印となるものだよ。
พูดง่ายๆก็คือสิ่งเหล่านี้ เป็นเครื่องรางอย่างหนึ่ง
三眼五剣仙人が君に危害を加えないためのものさ。
มันจะทำให้เซียนเนี่ย ตามห้าร่างไม่อาจจะทำร้ายเธอได้
仙人
เซียนงั้นเหรอ
だって？
城を出て北に向かうと、桐原の西に石林がある。
ออกจากเมืองเนี่ยพุ่งไปทางเหนือแล้วก็พุ่งไปทางตะวันตกที่ราบของ
絶雲の間という場所だ。
กุรพานที่นั่นเนี่ยมีป่าหินอยู่ชื่อมันก็คือ จูยง คาส
リーウェの人々は
ชาวรียุยเนี่ยเชื่อว่าสถานที่แห่งนั้นน่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าเซียน
その地に仙人たちが暮らしていると信じている。
ก็แค่ตำนานเรื่องเล่านี่นา
ああ、彼らはその伝説を信じている。
ก็ถูกต้องแล้วล่ะ พวกเขาเนี่ยเชื่อในตำนานเรื่องเล่าเพราะงั้นน่ะ
だから人々は絶雲の間の近くまで足を運んで仙人にお参りしても
ถึงมักจะบูชาเซียนบริเวณรอบๆนั้นแหละถึงไม่กล้าเข้าไปลึกกว่านั้น
中に入ろうとは一切しない。でも俺は信じる必要なんてないんだ。
แต่ว่า ฉันไม่ต้องการความเชื่อหรอกนะเพราะว่าฉันรู้ว่า
なぜなら
จูยุนคลาสนั่นน่ะมีเซียนอยู่จริง
絶在していることを知ってるからね。
ファデュイの情報網ってすごそうだな。
ดูเหมือนว่าหน่วยข่าวกรองของฟาตุยเนี่ยใช้งานได้ดี
でも、
ทีเดียวเลยนะ
仙人に会って
แล้วพวกเธอเนี่ยจะให้เราไปหาเซียนทำไมกันล่ะ
ねえ、おちびちゃん。
ก็หนูน้อยเธอรู้ไหมว่าการที่พวกคนเนี่ย
人々が仙人にお願いするときってどんな時だと思う？
ศรัทธาบูชาเหล่าเซียนน่ะจะมีเหตุผลสักกี่อย่างกันล่ะ
その多くが
ถ้าไม่ขอให้ร่ำรวยก็ขอให้หายป่วยหรือขอความรัก
金のためであり、病を治すためであり、
ก็แล้วแต่
良縁を結ぶため。
พวกเธอก็เพื่อขอความยุติธรรมล่ะนะ
そして君たちは真相のため。
真相？
ความยุติธรรมหรอ
七星が千眼軍を派遣したのは、
กิลซิงเนี่ยสั่งการให้กองทหาร
儀式を見た者の中から犯人を探そうとしたからだ。
ของ เมเดลิสตามหา มือสังหารในหมู่ผู้ที่มาดูพิธี
しかしただの凡人が
แต่ว่ามนุษย์ที่จะสังหารเทพเจ้าแห่งสงครามอ่ะ
あの戦軍を一掃したという武神を簡単に殺せると思うかい？
ที่จัดกับอยู่ทหาร กองทัพได้จริงๆเหรอ เทพแห่งหินเนี่ยไม่เคยละทิ้งพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาเลยแท้
眼神は別に神の力を捨てたわけじゃないんだよ。こんな雑な対応、七星らしくない。
ๆการเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นอ่ะมันขัดกับสิ่งที่เขาเป็นนะน่าสงสัยไหมล่ะ พวกเขาพยายาม ปิดบังมือสังหารที่แท้จริงเหรอ
もしくは
หรือว่าเพื่อ
別の何かを隠すためかもしれない。
ปกปิดอะไรบางอย่างเรื่องนี้ฉันก็มีสามารถบอกเธอได้เหมือนกันละนะ
詳細は俺にもわからない。今、北国銀行が千眼軍の捜査を遅らせてはいるが、
ตอนเนี้ยถึงแม้จะเป็นที่ธนาคารแล้วก็ไม่อาจจะเป็น ที่ถ่วงเวลาในการค้นหาของพวกกองทหารได้
それもずっとは続かない。それに仙人には関係がないからね。
แต่พวกเซียนอ่ะไม่มีปัญหาแน่นอน
リーウェは眼神と仙人たちが共に作った地だ。
รียุยเป็นเมืองเทพแห่งหินที่ร่วมกันสร้างขึ้นมากับเหล่าเซียนเป็นเมืองที่สร้างขึ้นมาด้วยพละกำลัง
もちろん武力で。仙人のもとへ行くといい。
ไปหาพวกเขากันเถอะ
七星の使者より早く
ต้องเร็วกว่า คนส่งสารนะ
ねじ曲げられていない真実を彼らに伝えるんだ。
ให้ได้เก้าหนึ่งแล้วก็การนำข้อมูลที่ยังไม่ถูกบิดเบือนให้เหล่าพวกเขาฟังซะ
今このリーウェで君を助けてくれる人物は
ถ้าบอกว่าตอนนี้ที่รียุย มีใครที่สามารถช่วยเธอได้บ้างหรือก็
他ならぬ絶雲の間の三眼五剣仙人たちだけだよ。
นั่นก็จะเป็นพวกเซียนตามห้าร่างแห่ง จูคุงคาสนะ
手紙、何て書けばいいでしょう。
เขาให้อะไรมากันนะ ดูสิ item quest เขาจะ ให้ไปถ้ำที่มีเซียน ถ้ำนี้สินะ ผมเคย mark ไว้แต่ว่าไม่น่าใช่ตรงนั้น